จะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมคือคือเมื่อก่อนทำงานด้านการเงินนะนะคะที่เรารู้สึกได้คือมันจะบ่ามันจะตึง บ่ามันจะตึงแล้วจะมีปัญหาที่สะบักรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนอนได้ ตะคริวลดลงสงวนจิตอยู่อินค่ะอาการเริ่มแรกที่เป็นคือมือชาเท้าชากับหูได้ยินเสียงตลอดเวลา ก็ก็เลยมารักษากับหมอเนตรกับหมอรักษาหูโดยตรง ค่ะทีนี้หมอเนตรเห็นอาการแล้วก็คิดว่า น่าจะมาหาแพทย์ทางเลือก ก็เลยส่งมาฝังเข็มจะมีอาการนอนไม่หลับ ปวดหัวข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมคือคือเมื่อก่อนทำงานด้านการเงินนะนะคะ มันก็จะ สะบักเนี่ยจะจมอยู่ตลอดเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหาย ตลอดเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็ก็เลยต้องมาฝังเข็มตลอดที่เรารู้สึกได้คือมันจะบ่ามันจะตึง บ่ามันจะตึงแล้วจะมีปัญหาที่สะบัก แล้วมันจะนอนไม่หลับคือมันจะขึ้นหัวมันจะปวดหัวแล้วก็จะนอนไม่หลับ เนี่ย ที่เป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วตัวเองเป็นคนที่มีโรคประจำตัวคือเป็นตะคริว พอนอนไม่หลับด้วยแล้วเป็นตะคริวง่ายด้วยมันยิ่งไปกันใหญ่คือมันจะนอนไม่ได้
สวัสดีครับ ผมแพทย์จีนภานุพงศ์ พูนเพชรพันธ์นะครับ เป็นแพทย์ประจำคลินิกแพทย์แผนจีนประจำโรงพยาบาล จุฬารัตน์ เก้า แอร์พอร์ตนะครับ อาการเริ่มต้นของเคสนี้นะครับ ก็คือ ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการปวดหลังนะครับ แล้วก็มีอาการปวดไหล่ร่วมด้วยทั้งสองข้าง อาอาการก็คือจะมีอาการตึงนะครับ แล้วก็ปวดเป็นบางครั้ง รวมถึงมีอาการตะคริวบริเวณน่องทั้งสองข้างร่วมด้วยครับ การรักษาของเรานะครับ ก็จะเริ่มจากการฝังเข็มตามจุดบริเวณที่มีปัญหาหรือที่มีอาการปวดนั่นเองนะครับ เราก็จะใช้เข็มลงไปในจุดบริเวณต่างๆ แล้วก็จะมีการใช้ไฟฟ้ากระตุ้นร่วมด้วยนะครับ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้เขาคลายตัวได้ไวขึ้น อาการปวดก็จะทุเลาลงครับ หลังจากนั้นก็จะมีการครอบแก้วร่วมด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้บริเวณที่กล้ามเนื้อมีอาการตึงตัว ก็จะทำให้เขาคลายตัวได้ไวขึ้นอีกเช่นกันครับ อาการปวดของเคสนี้นะครับ ที่ว่ามีอาการปวดท้ายทอย และการอาการปวดที่ศีรษะร่วมด้วยเนี่ยมันเกิดจากการตึงมาจากกล้ามเนื้อช่วงไหล่ทั้งสองข้างนะครับ การฝังเข็ม ร่วมกันเนี่ยเราสามารถฝังทั้งสองข้างของกล้ามเนื้อที่ตึง โดยเฉพาะที่ไหล่ทั้งสองข้างนะครับ รวมถึงท้ายทอย และจะมีการฝังตามจุดบริเวณศีรษะร่วมด้วยเช่นกันครับ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยเขาไปเลี้ยงที่สมองได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ
คือมันจะโล่งอะนะคะ คือตามปกติเวลาที่มาเนี่ย มันจะมีอาการนอนไม่หลับ ปวดไหล่ สะบักจม เป็นตะคริว พอกลับไปมันก็จะไม่ มันก็จะนอนได้ สะบักที่จมมันก็จะหาย หายเจ็บ แล้วก็ตะคริวมันก็ตามปกติมันจะเป็นทุกวัน มันก็จะห่างออกไป มันไม่ได้เป็นถี่ทุกวันทุกวัน เพราะตามปกติเมื่อก่อนเนี่ยเป็นตะคริวเนี่ยจะเป็นถี่ถี่ทุกวัน วันละหลายรอบทำให้เรานอนไม่ได้ รู้สึกผ่อนคลายขึ้น นอนได้ ตะคริวลดลง แต่ว่ามันก็จะมีรอย รอยของครอบแก้วอะนะคะ ก็เป็นธรรมชาติของมันก็โอเค ก็มีความรู้สึกว่าหมอก็ดูแลดี ไม่ต้องไปไหนแล้ว ฝังเข็มฝัง ฝังอยู่ที่นี่ ไม่ต้องไปไหนแล้ว